เออไปไหนดีล่ะ <laughs>
เดินเล่นกัน
สวัสดีครับ อยู่กับขลุ่ยใน Live at G นะฮะ เดินทางมาถึงช่วงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ช่วงนี้คือช่วง Take a Walk ฮะ ช่วงนี้ผมจะพาคุณไปเดินเล่นกับศิลปินนะครับ เราจะมาดูกันว่าตัวตนที่แท้จริงของศิลปินฮะ เขารู้สึกนึกคิดกันยังไงนะครับ แม่วันนี้บรรยากาศ แปลกตามากนะครับ เพราะว่าผมจะพาคุณไปเดินเล่นกับพ่อหนุ่มคนนี้
สวัสดีครับแอร์เดอะ มูสครับ
วงผมมันเริ่มจากแบบ โคตรอินดี้เลยอะคือตอนนั้นอะมันไม่ได้หวังว่า เราจะได้เงินหรือจะได้ทองหรืออะไรแต่มัน มันสนุก จริงๆแล้วก็ก็ก็ผมก็เกรงนะแบบว่าเข้ามาอยู่ genie อะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกเขาเป็นค่ายใหญ่อะไรเงี้ยจะมาแบบว่าแต่งเพลงให้เราออกอะไรอย่างงี้ป่าวะอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอเข้ามาอยู่จริงๆแล้วต้องเป็นวงที่ทำงานเองได้ ต้องทำเอง ไม่มีใครมาแบบ เฮ้ยน้องอย่างนี้สิอย่างนี้สิอย่างนี้ไม่มีกว่าจะได้ปล่อยเพลงแรกเนี่ยโหประมาณปีกว่าๆได้ชื่อเพลงว่าเพลงสราญนั้น ออกมาก็แปลกไม่ดังแม่ก็ถามเออไหนไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรเงี้ยแม่บอกกลับไปเรียนก่อนไหมงั้นนะผมว่าโอเคไปเรียนให้จบให้แม่พ่อแม่สบายใจก่อน เรียนจบปั๊บกลับมาใหม่หลังจากหายไปแบบปีนึงอีกมั้ง เพลงแรกที่ปล่อยมาชื่อเพลงว่าเจ้าชายกับเจ้าหญิง เหมือนเป็นทางสว่างอะเปิดแบบเฮ้ยเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นด้วยด้วยเพลงเจ้าชายกับเจ้าหญิงอะไรเงี้ย จริงๆแล้วผมอะเป็นคนชอบอยู่บ้าน ถ้าไม่มีงานผมก็จะอยู่บ้านอะไรเงี้ยอยู่กับพ่อแม่อะไรเงี้ยอยากอยู่กับท่านอะไรเงี้ยช่วยอะไรท่านได้ผมก็จะช่วยอย่างตอนนี้ผมมีหลานด้วยลูกของน้องชายครับกำลังติดกำลังเห่อชื่อน้องไมเดีย เออน้องชายมีลูกแล้ว ผมว่านะ ทุกๆอาชีพมันก็มีทั้งแบบคนที่แบบเก่งที่สุดคนที่รวยที่สุดของในสาขานั้นแต่ผมว่าขึ้นอยู่กับคุณจะจริงจังกับมันแค่ไหนดีกว่าถ้าคุณทุ่มเทเต็มที่ตั้งใจทำงานแบบจะเอาชีวิตกูเข้าแลกอะไรเงี้ยผมว่ายังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนแต่ถ้าคุณแบบเล่นไปวันๆขอแบบผ่านเวทีอะไรเงี้ยก็คุณก็คงต้องต้องอยู่อย่างนั้นไปเรื่อย
จริงๆเราเป็นคนจริงจังเหมือนกันนะ
ก็ ต่อไปเราโตขึ้นมาเราก็ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงแฟนหรืออะไรต่อไปมันก็ต้องทำงานอ่ะ คนเราทุกคนมันต้องทำงานอยู่แล้ว จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเรื่องลุคอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ ผมสร้างวงตอนแรกอ่ะจริงแล้วผมวางไว้เลยนะเพลงมาลุคก็ต้องมีด้วยถ้าสมมติถ้าเทียบเป็นวงเป็นสินค้าชนิดหนึ่งอ่ะมันก็ต้องมีร้านหนึ่งที่มันมี character ที่มันโดดเด่นออกมาไม่งั้นคนก็ไปกินร้านอื่นก็ได้อะไรเงี้ยอย่างสมัยก่อนอัลบั้มแรกตอนอินดี้ที่ผมขายซีดีเองอ่ะทุกคนหัวใหญ่หมดแบบขนาดเนี้ยถ้าลองไป search ดูสมัยก่อนก็ได้ เดอะ มูส มาจากมูสใส่ผมพอใช้มูสหัวเลยพองใหญ่
อ๋อมีกิมมิค
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าถามว่าเรื่องหน้าตาอะไรก็ที่ผมอยากให้โฟกัสที่เพลงตัวตัวผลงานของเรามากกว่า แต่ถ้าคุณจะชอบภายนอกผมก็โอเคผมขอบคุณมาก ผมชอบนะผมผมรักอาชีพที่แบบว่าออกไปร้องเพลงหรือไปเล่นดนตรีให้ผมไปทำงานบริษัทผมก็คงทำไม่ได้เพราะว่าไลฟ์สไตล์ผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยเพื่อนๆผมบางคนอ่ะตื่นเช้าเจ็ดโมงแปดโมงเข้าทำงานเลิกงานหกโมงกลับบ้านแต่ผมไม่ได้ว่าเขาแบบไม่ดีหรืออะไรแต่ผมว่า ผมไม่ชอบเป็นลูกน้องใครผมอยากให้ตัวเองเป็นนายตัวเองพวกนี้มันจริงๆแล้วอ่ะมันบริหารได้หมดมันอยู่ที่ว่าเราจะ manage พวกนี้ยังไง ถ้าเทียบสักสิบคะแนนใช่ป่ะ ผมว่าผมมาได้สักประมาณ ประมาณสองคะแนนผมว่ามันเพิ่งเริ่มเองอ่ะเพราะว่าที่ผ่านมามันก็ไม่ได้เป็นการพิสูจน์ว่าคุณสุดยอดหรือคุณร่ำรวยหรืออะไรโอเคผมเริ่มยืนด้วยตัวผมเองได้ต่อไปเนี้ยผมจะต้องวิ่ง ผมต้องวิ่งไปถึงเส้นชัยที่ผมวางไว้ผมแล้วก็เพื่อน มีจุดมุ่งหมายเดียวกันแล้วก็ เรารักเล่นดนตรีเหมือนกัน ก็คงต้องเล่นอย่างนี้ต่อไปแหละครับ
แสดงแอร์ครับ
แอร์ครับ
เป็นไงฮะอยู่ดีๆก็มาคุยอะไรก็ไม่รู้ยาวมากขนาดนี้ฮะ
ก็ดีนะครับไม่ไม่ได้พูดเรื่อง ลึกซึ้งอะไรขนาดนี้มานานแล้วไม่เคยพูดเรื่องแบบว่าชีวิตเยอะขนาดนี้เลยยังไง ขอเป็นตัวแทนของวงแล้วกันนะครับผมก็ฝากวง เดอะ มูส ไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากที่ติดตามมาตั้งแต่ เราเริ่มคลาน นะฮะจนถึงวันนี้เราเริ่มยืนได้ด้วยตัวเองแล้ว ยังไงก็ติดตามไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
โบกมือ bye bye กล้องแบบเท่ที่สุดในจักรวาลครับ
แต่เหมือนว่าเธอนั้นมีใคร